สวัสดีครับ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กุนดูกันบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้ว อีคลายกุนดูกันได้บรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพวกเรา ยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองเพื่อย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้ ซึ่งข่าวนี้ออกมาทำให้แฟนบอลเรือใบสีฟ้าเสียดายที่คลายกุนดูกันไม่ยอมต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วเลือกที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้ แต่พวกเราแฟนบอลเรือใบสีฟ้าก็เคารพการตัดสินใจของกัปตันทีมอย่างคลายกุนโดกัน แล้วขอให้นายโชคดีกับเส้นทางที่นายเลือก แล้วมาต่อที่ข่าวนี้ ทีมเรือใบสีฟ้าของพวกเราสนใจคาโอรุมิโตมะปีกความเร็วสูงของไบรตันตามข่าวที่รายงานมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อให้ไบรตันตัดสินใจที่จะปล่อยมิโตมะให้เรือใบสีฟ้า แต่กุนซือของไบรตันได้ขวางทางเรือใบ และจะขอปั้นให้เก่งเพิ่มอีกซีซั่นหนึ่งโรเบโตเดเซบี้โค้ชไบรตันยืนยันกลางว่าปีกตัวชีตอย่างคาโอรุมิโตมะจะอยู่กับทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาลแม้มีข่าวทีมเรือใบสีฟ้าพยายามยื่นซื้อมิโตมะมูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ก็ตาม มิโตมะลงเล่นให้ไบรตันไปแล้วทั้งหมดในซีซั่นนี้ ยี่สิบสาม นัด และมีส่วนทำประตูไป สิบสอง ประตู โดยสัญญาปัจจุบันจะมีถึงมิถุนาปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยเหตุนี้เรือใบสีฟ้าจึงอยากได้แข้งเอเชียไปแบ่งภาระแจ็คกิริตแล้วโค้ชไบรตันก็ได้ตอบใช่เลยมีข่าวกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ผมอยากให้คาโอรุมิโตมะอยู่กับทีมต่อ เพราะหมอนี่นั้นมีความเร็วสูงมาก แล้วผมก็ได้ถามเขาไปนายเป็นอย่างไรบ้าง ฟังนะเราต้องพัฒนาสถานการณ์เกมฟุตบอลอย่างมาก และบางอย่างให้ดีกว่านี้ เขาได้ตอบกลับมาว่าได้เลยครับโค้ชคือโค้ชไบรตันได้โน้มน้าวให้มิโตมะอยู่ต่อกับไบรตันไปอีก แล้วโค้ชไบรตันก็ได้บอกอีกว่าโอเคนายเข้าใจแล้วใช่ไหมมิโตมะก็ได้ตอบว่าใช่ใช่ผมรับทราบครับผมครับนี่ก็คือคำสัมภาษณ์ของโรเบโตเบเซบี้โค้ชไบรตันที่ได้ออกมายืนยันว่ามิโตมะจะอยู่กับทีมไปต่ออีกหนึ่งฤดูกาลอย่างไรก็ตามข่าวนี้เราต้องติดตามกันบ่อยๆ เพราะมันอาจจะมีผลเป็นไปได้ว่ามิโตมะอาจจะย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้ เพื่ออยากจะลุ้นความสำเร็จกับเรือใบสีฟ้าครับแล้วนี่ก็คือข่าวสารเกี่ยวกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ